ครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาสอนทุกคนนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนชิ้นงาน 3D นะครับที่เราดีไซน์ไว้นะครับผมเปลี่ยนเป็นชิ้นงาน 2D เนาะ ก็ขั้นตอนมีไม่ยากครับผม ก็เรามีไฟล์ CAD อยู่แล้วเนาะก็จากนั้นไปในส่วนที่เป็น Layout อะครับ มาตรงนี้ ถ้าสมมุติชิ้นงานของใครนะครับไม่ได้อยู่ใน center หรือไม่ได้อยู่ใน ส่วนที่สามารถมองเห็นได้ก็สามารถ เปลี่ยนจากตรงนี้ครับจากส่วนที่เป็นหน้ากระดาษที่เป็น paper ครับให้สามารถ modify ได้ในส่วนของเรื่องโมเดลนะครับผมอันนี้ในถ้าสมมุติชิ้นงานใครไม่ได้อยู่ในขอบเขตนะครับก็สามารถ ใช้ปุ่ม scroll mouse ครับที่อยู่ตรงกลางครับ double click มันนะครับเพื่อ แสดงชิ้นงานมาอยู่ตรงบริเวณ center นะครับผม ครับ ตรงนี้ผมจะ ปิดในส่วนของ Display Grid Line ตรงนี้นะครับไปนะครับผม สำหรับใน มุมมองแรกที่ผมจะทำเปลี่ยนจากชิ้นงาน 2D เนี่ยชิ้นงาน 3D เนี่ยไปเป็น 2D ผมจะใช้มุมมองที่เป็นด้าน top นะครับผม สำหรับ การเปลี่ยนมุมมองเราก็สามารถเปลี่ยนได้ตรงที่เป็น ลูกบาศก์สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับผมหรือว่าถ้าใครอยากจะเอาง่ายก็คือเลือกใช้เครื่องมือเพิ่มนะครับผม ตรง Toolbar ไปที่ AutoCAD นะครับแล้วก็ ใช้ตัวคำสั่งที่เป็น View นะครับผมเปิดขึ้นมาเลยก็จะได้แท็บเครื่องมือตัวนี้ครับก็เอาไปเก็บไว้ ในส่วน ที่คิดว่าง่ายต่อการเลือกใช้นะครับผมอย่างผมเอาไว้ตรงนี้นะครับก็เปลี่ยนมุมมองไปเป็น Top ครับผมจากนั้นใช้คำสั่งที่มีชื่อว่า SOL นะครับผม SOL ตัวนี้มัน ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันอ่านว่าอะไรตัว SOL Prop อะไรสักอย่างนะครับผมก็คลิกเลือก1ครั้งครับผมจากนั้นให้คลิกไปที่ชิ้นงานครับ1ครั้งแล้วกด Space Bar หรือ Enter นะครับทั้งหมด4ครั้งครับผม มันก็จะถามถึงเกี่ยวกับพวก เส้นต่างๆที่มันจะเรียกมาอะไรประมาณนี้ครับผมอย่างตัวนี้ก็จะเป็นตัว Profile Line นะครับผม To Plane อันนี้จะเป็นตัว Tangent Edge นะครับพวกมุมพวกเส้นขอบอะไรอย่างเงี้ยครับที่มันเชื่อมต่อกันนะครับผมก็กด yes ไปครับประมาณ4ครั้งเนาะมันก็จะ ไม่มีอะไรขึ้นมาให้เรากดละ หลังจากนั้นนะครับเรากลับไปตรงที่เป็นโมเดลครับกลับไปตรงที่เป็นหน้าโมเดลเราจะเห็นว่ามันมีเส้น 2D ปรากฏขึ้นละ 1 เส้นครับผม ถ้าสมมุติใครมองไม่เจอว่าเส้น 2D ไอ้เส้น2D มันไม่ปรากฏอยู่ข้างล่างอย่างนี้เนาะเราอาจจะเปลี่ยนมุมมองไปเป็น top อย่างเงี้ยแล้วลากชิ้นงาน 3D move ชิ้นงาน 3D ออกไป ใช้คำสั่ง move นะครับผมที่เป็นตัวนี้หรือว่า พิมพ์ M 1 ครั้งนะครับ พิมพ์ M เป็นตัวย่อของ move แล้วก็ลากมันออกไป อย่างนี้ครับผมลากมันออกไป ผมอาจจะขอเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น ในแนวแกน xy เนาะแล้วก็จะเห็นเส้นชิ้นงาน 2D ของเรานะครับผม เดี๋ยวตัวนี้ผมจะ move มันออกมาไว้ก่อน อีกฝั่งหนึ่ง คราวนี้ผมจะใช้ เปลี่ยนเป็นตรงด้าน front เนาะเปลี่ยนเป็นตรงด้าน front ก็คือด้านนี้นั่นเอง ผมก็กลับไปตรงที่เป็นหน้า Layout นะครับผมถามว่าทำไมผมถึงไม่เปลี่ยนชิ้นงานจาก 3D จากชิ้นงาน 3D เป็น 2D ตรงนี้เลย มันใช้งานคำสั่งนี้ไม่ได้นะครับในตรงหน้านี้เนาะ สังเกตว่าพอผมคลิกไปเนี่ยมันไม่ให้เราคลิกเลือกตรงวัตถุเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องมาทำในส่วนของที่เป็นหน้า Layout นะครับผม เพราะว่าทำไมมันถึงทำได้ในส่วนของหน้านี้ เพราะว่าตรงนี้นะครับในส่วนที่เป็น Layout อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถเพิ่มได้ใช่ไหมตรงนี้คือเขามีไว้ให้เราดับที่เป็นแบบหน้ากระดาษเนาะมันก็เลยสามารถเปลี่ยนจากชิ้นงาน 3D เนี่ยเป็น 2D ได้ ตรงนี้ผมจะใช้ คำสั่งที่เป็น front นะครับผมด้านหน้า ในส่วนของ front ผมก็จะ เลือก ใช้คำสั่งเดิมนะครับผม SOL ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ชิ้นงาน 1 ครั้ง จากนั้นกด Space Bar ทั้งหมด 4 ครั้งครับ 1 2 3 4 ครับผมก็จะแสดงเส้น ที่เป็นชิ้นงาน 2D ขึ้นมาครับพอเรากลับมาดูตรงนี้ เราเปลี่ยนไปตรงด้าน front นะครับผมมันก็จะแสดงเส้นลักษณะสีขาวๆตรงนี้ขึ้นมา และคราวนี้นะครับ ถ้าสมมุติมันมีชิ้นงานที่ ทับซ้อนกัน อย่างเช่นตัวนี้ครับอย่างเช่นตัวนี้มันจะมีส่วนสูงแล้วก็ส่วนที่ต่ำกว่าที่อยู่ด้านหลังครับ ตรงโปรแกรมนะครับจะแยกชิ้นงานของเราจะแยกเส้นนะครับให้เป็น2เส้น ผมเรียกมันว่าเส้นรองกับเส้นหลักครับ เส้นหลักก็คือเส้นที่เรามองเห็น เส้นที่เรามองเห็นได้ด้วยฝั่งนั้นๆนะครับผมอีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ก็คือมันจะอยู่ข้างหลังนั้นไปอะครับผม อย่างเช่นรูปนี้นะครับเห็นไหมครับ เส้นที่อยู่ภายใน มันคือเส้นที่อยู่ภายในนั่นเองเนาะถ้าเรา พูดกันง่ายๆนะครับผมอันนี้ก็จะเส้นที่อยู่บริเวณผิวด้านนอกที่เป็น surface ที่เรามองจากด้านนั้นๆแล้วเห็น นะครับผม มันจะแยกให้เป็น2 layer คราวนี้เราจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนยังไง สังเกตว่าถ้าสมมุติผมต้องการจะเปลี่ยนสีเส้น หลักเนี่ย เส้นหลักที่เป็นเส้นบริเวณด้านนอกเนี่ย ผมจะเปลี่ยนสมมุติผมสร้าง layer ขึ้นมา1 layer ก่อนนะครับ ขอสร้างขึ้นมาเป็นลาย1แล้วกัน L1 L1 ให้เป็นเส้นสี เส้นสีเขียว คราวนี้เส้นรองลาย2ลาย2ผมให้เป็นเส้นสีชมพูแล้วกัน จากนั้นผมเปลี่ยนตัว ขนาดของเส้นเนี่ย อันเนี้ยเป็น 1.5 0.15 อันนี้ให้เป็น 0.9 นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนจากเส้นทึบเนี่ยให้เป็นเส้นปะโดยการกด โหลดตัวนี้มา ผมจะใช้ตัวปะตัวนี้ครับผม เส้นปะตัวนี้เนาะ คลิกมันโอเคขึ้นมา แล้วจากนั้นกดไปที่ตรงเส้นตัวนี้แล้วกดโหลดครับ กดโอเค กดโอเคนะครับผม มันก็จะเปลี่ยนชื่อตามนี้เลย กดกากบาทออกไป ถ้าเราเปลี่ยนเส้นนี้นะครับ ให้เป็นในส่วนของ layer เส้น layer line 1เนี่ย มันจะไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเส้นตัวนี้ครับ มันถูกบล็อกไว้นะครับผม มันถูกบล็อกไว้ให้เป็นในลักษณะ โครงข่ายเส้นเดียวกัน เราต้องทำยังไงครับผมถึงจะ เปลี่ยนเส้นได้ ก็คือการ explode หรือระเบิดบล็อกที่ผมเรียกอะครับผม นั่นก็ เราทำได้ยังไง ก่อนอื่นนะครับ เรา move ออกไปก่อนครับ เส้นตัวนี้เรา move ออกไปในระยะที่เรา เลือกไว้ สมมติผม move ออกไป 50ตัวนี้ ผมย้ายมันขึ้นไปก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับผม move มันออกไป 50 เดี๋ยวผมขอปิดเส้นdisplay grid line ก่อนนะครับ ตัวนี้ มันห่างกันทั้งหมด 50 นะครับ จากฐานตัวนี้มาถึงตรงนี้ครับผม จากนั้นผมใช้คำสั่ง explode นะครับ กด x ไป คลิก 1 ครั้ง เส้นตัวนี้ครับ มันจะถูกแยกกันออกแล้ว เมื่อสักครู่นะครับ ถ้าสังเกตดีๆ ผมคลิกไปตรงเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ มันจะ รวมเส้นให้หมดเลยนะครับผม ก็คือมันบล็อกไว้อยู่ครับ มันบล็อกในบล็อกนั้นไว้นะครับผม เพื่อให้เราได้แยกกันง่ายๆครับ ระหว่างเส้นที่เป็นเส้นรอง แล้วก็เส้นที่เป็นเส้นหลักครับผม ตอนนี้ก็จะสามารถ เปลี่ยน layer ได้แล้วนะครับผม อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว ตรงนี้ผมก็ทำการ explode เหมือนเดิมครับ กด X ไป 1 ครั้ง กด Space bar 1 ครั้งครับ จากนั้นก็เปลี่ยนตัวนี้ครับให้อยู่ในเส้นรองนะครับผม อันนี้ line type scale มันอาจจะไม่เห็นว่าเป็นเส้นปะเนาะ ผมอาจจะเปลี่ยนตรงนี้หน่อย จาก line type scale 1 ก็เป็น 0.5 0.25 แล้วกันครับผม อาจจะได้ละเอียดหน่อยเนาะอาจจะเป็นสเกลที่เล็กหน่อย อันนี้ผมก็จะ move มันกลับมานะครับ ใช้คำสั่ง move ลงมา 50 เหมือนเดิม ก็จะแสดงในลักษณะนี้ครับผม ในส่วนที่เป็น front ด้าน front เนาะอันนี้ผมอาจจะกด Ctrl C Ctrl C ไปเลย กดคัดลอกนั่นแหละครับ แล้วก็ delete กด Ctrl C ไว้แล้วก็ delete จากนั้นผมก็จะมาวางมันตรงนี้อาจจะสร้างเส้นขึ้นมา 1 เส้น ผมใช้คำสั่ง XL เนาะ XL เป็นเส้นที่ไม่มีขอบเขตนะครับผมแล้วก็เลือกคลุมจากด้านบนลงด้านล่างนะครับ แล้วใช้คำสั่ง move เส้นตัวนี้ให้มันมาชิดกับตัวนี้เพื่อจะได้อยู่ในแนวระนาบเดียวกันนะครับผมก็ลบเส้นนี้ออกไปคราวนี้เรามาดูตัวที่เป็นด้าน front ตัวที่เป็นด้าน front เนี่ยมันไม่ได้มีเส้นรองเนาะเพราะว่ามันมองจากด้านบนมันก็จะเห็นแค่ส่วนที่เป็นผิวด้านบนมันไม่ได้มีชิ้นงานที่อยู่มันไม่ได้มีแบบรูปลักษณ์ที่อยู่ภายในที่ซับซ้อน อันนี้เขาก็เลยรวมมาให้แค่เป็นบล็อกเดียวเนาะสมมุติเราลอง move ดูก็ได้ว่ามันมีเส้นรองหรือเปล่าถ้าเรา move ดูแล้วเนี่ยไม่มี layer เส้นอื่นๆเนี่ยแสดงว่าตรงเนี้ยไม่มีเส้นที่เป็นเส้นรองเนาะมีแค่เส้นหลักอย่างเดียวผมก็กด U กลับนะครับผมกด U space bar มันก็จะเหมือนการกดกลับตัวนี้ครับจากนั้นผมก็จะทำการ explode เหมือนกันโดยการกด X นะครับผมแล้วก็กด space bar หรือคลิกไปหนึ่งครั้งครับแค่นี้เส้นมันก็จะแยกกันคนละส่วนกันแล้วนะครับผมก็ไปเปลี่ยนตรงลายตัวนี้นะครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ครับ